พ่อแม่พี่น้องป้องไปเมื่อสกุสกคนเมื่อนี้กับมาอยู่กับซ่องยูทูปน้องเอียงสาราแนเนลอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้เอาบรรยากาศมาฝากมาตอนนอกกับน้องเอียงกับชิดายู่กับทงให้ทงนาได้บาทนี่พายเอฟซีมาดำนาเดมาเด้อไผยซีมาซอยกับมาเลยพี่น้องหรือว่าเผยบสะดวกกับจะอยากซับพอร์ตอยากสนับสนุนน้องเอียงกับมาได้พี่น้องนี่ก็คือตากาของน้องเอียง,งเองเนาะซึ่งว่าเฮ้สิพาทุกคนไปเบิ่งคลิปน้องเอียงลกกล้าดำนาเด้พี่น้องมือนี้กับเป็นปี เป็นปีอันนึงเนาะพี่น้องหอดเวลาเราดูฝนนะฝนตกดีกันเลยแบบมามาดำนาพี่น้องนี่ก็หอดแล้วเนาะกะชีเป็นบรรยากาศท่องให้ทหุงนาเลยกะด้านนี้ก็สิเป็นเหื่อของน้องเองเองเนาะกะสีเอาบรรยากาศมาฝากมาต้อนเลยกะผ้าเอฟซีส้มเป็นแนวใดแนวใดให้นากะอยากให้ทุกคนได้เบิ้งคลิปนี้กะอย่าลืมฝากกดติดตามเลยกัไปปีเบิ้งน้ำกันเลยวาเฮาลุกแบบได้ไปเลยมีจะคนเนาะ น้ำแหงพี่เนาะเหลือตาเฉยพี่เนะาะไทยทีม ไอ้สุกุสกน์มาอนีกะมาโลกกาพี่เด้อพี่น้องมือนี่อู้วุ่นอยู่ชวนอย่างเลยว่าสวรรค์นัเขตแล้วได้วันนี้อยู่ปากกระดิ่งเงื่อนี้วันนี้อยู่ปากกระดิ่งเงื่อนี้มาสวรรค์นัเขตดไปเลยมาไวเนาะเออโลกกาอู้คิดตรมหลาย ลมเพรปิด้มกับหลักว่าลมฟีบได้ถ่ายรูปนกวานนี้ฟรีนี้ได้รูปย่าย่ายนะถ่ายะบหงนี่จะชิมอะไร้นั่นตะย่ม่เจนี่กะปีกานย่่งยายินบุานพูดเนี่ย จะวันเพิ่มล้มลาวันวันคนมุงวันวันลามันเคยล้าหนาเลยนี่แม่มันจะออกลูกมาอะไรบกบกไอ้แลมาดำนาเด้อมบวกแล้วบุญที่มั่งเอ็งอาคิดคน

หน้าปี๋หน้าทั้งน้นะนาทั้งตะค้อนตาน้ออะไรด่ดหน้านำคำบุหล่าน้าจูในโฉกในสมบุหร่าเขามีปีเนี้ยทั้งดูเอ็นอินฟูน้าคุณแก้มฮะน้ามีปีนก็จ้างแทงน้องน้าโบไม่ปี๋จ้างตั้งห้างปี๋หน้านเท่าไรกับไฟกูกูยาน แตจ็กมันฉีดเป็นเนี่ยนาบกูอ uh ูนี่เลยกับเดกนล็กกูีดเป็นเนี่ยนนะอาจังบูมาลบถาวเขาูแล้วเนาะเด็กนี่มันเป็นตวไรเขาเราเป็นเด็กน้อยเนาะเล็กน้อยหรือใหญ่เนาะ อ้าวเห็นบ่ลูกในรงนั้นนะขี่นะยังว่าเป็นผู้ใหญ่เาขึ้นลอยจีกตีลูกลอยไสใส่ชามกีดนี่กระเดือบพี่ดำงานได้เห็นทั้ง

អង្ទៅខាងぐらいទៅលឿនៗឡាអត់អីអត់អីអត់អីហៅអត់ទេ